สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนสิงหาคมค่ะ อาจารย์เดีย Miss Angel Healing Tarot จะมาใช้ศาสตร์ Miracle Number และ Miracle Tarot นะคะ ในการทำนายดวงการเงินของท่านในเดือนสิงหาคมค่ะว่าดวงการเงินของท่านในเดือนนี้จะเป็นเช่นไรค่ะ ดวงการเงินของชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนสิงหาคมค่ะ เป็นไพ่ใบนี้ไพ่เก้าดาบค่ะ สถานการณ์ด้านการเงินของชาวราศีกรกฎอาจจะมีการติดขัดที่ทำให้ท่านเกิดความเครียดได้ แล้วก็สิ่งที่มันเป็นความเครียดแบบที่สะสมมานานด้วยนะคะ ยังไงเสียเนี่ยไพ่เก้าดาบบอกว่าอย่าเครียดมากไปค่ะ เพราะยิ่งเครียดมากการหาทางออกก็จะยิ่งยากเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องหยุดพักอะไรที่มันไม่ค่อยเป็นระบบหรืออะไรที่มันยังแย่ๆแล้วก็ค้างคาแก้ไม่ได้วางไว้ก่อนค่ะไปกระเตื้องไอ้จุดที่สามารถที่จะแก้ปัญหาแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความกระตือรือร้นขึ้นมาได้ตรงนี้ค่ะ ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียว ยังไงถ้าเกิดว่าอยากสบายใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็คือใจเย็นๆค่ะ แล้วก็ลองในความไม่ดีนั้นเนี่ยในความโชคร้ายมันจะมีโชคดีซ่อนอยู่ ลองค่อยๆมองหานะคะ หากต้องการรู้ดวงการเงินของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ เพียงกดมาที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออกค่ะ เท่านี้นะคะท่านก็ได้ทราบดวงการเงินของท่านโดยละเอียด แล้วพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ